เขามาเก็บเห็ดค่ะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นอ มื้อนี้วันที่ 9 บ่ วันที่ 10 ตัวค่ะ มื้อนี้ วันที่ 10 ก็มาเก็บเห็ดค่ะ 10 กันยายน ดอกอ้วนตุ๊กปุ๊กเลย ดอกบักใหญ่หนึ่งมึงติล่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนคักเด้ ดอกบักใหญ่สมางามแท้ สมดอกใหญ่แท้ โอ้ย คักเนาะ คักเนาะ โอ้ย สมางามแท้ ดอกบักใหญ่หนึ่ง พี่ อยู่พี่ก็มี อยู่ทางลุ่มพี่ พี่ ดอกบักใหญ่หนึ่งนี่ค่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่งนี่ โอ้ย พอแกงตัวนี้เนาะพ่อเนาะ สี่ห้าหกดอก นี่ก็มีไข่เพิ่นเด้อค่ะ มีไข่เพิ่นนี่ ไข่เพิ่น นี่ ดอกนี่ก็อ้วนอ้วน นี่ดอกนี่ก็อ้วนอ้วน ไปเก็บกันไปค่ะ ไปเก็บกัน มาเก็บกัน ดอกบักงาม มันซ่อนค่ะ ขามันเอาได้อยู่บ่ <laughs> โอ้ย ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่เลย มื้อวานนี่ก็เก็บอยู่หม่องนี้เนาะพ่อเนาะ ดอกบักใหญ่คือกันนี่ค่ะนี่ โอ้ย เบิ่งตินี่ ดอกบักใหญ่ ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง โอ้ย เห็ดไข่สิบ่ เบิ่งติล่ะ พุ้นน่ะ นี่ <laughs> ดอกใหญ่คัก ปุ้ยเนาะ โอ้ พ่อเพิ่นจุดอัน พ่อ เดี๋ยวมันก็ใหญ่เองมันแหละ พ่ออันนั้น โอ้ย สมางามแท้ <laughs> เอา ดอกมันก็แตกหึ ดอกมันก็แตกแบบนั้น แตกเนื้อสาวบ่ มันแตกเนื้อสาวบ่ เก็บไปโลด เพราะว่าเฮาเอาวางไว้มันก็ใหญ่คือเก่ามันเนาะ บานคือเก่าเด้อ คันเอาวางไว้ มันอยู่เลิกบ่ อุ้ย มันก็สิดอกใหญ่คือกัน เต็มกำมือเลย <laughs> เต็มกำมือเลย โอ้ย เบิ่งนี่ ห้าหกดอกเต็มตา <laughs> โอ้ย นี่ก็สิใหญ่คือกันนะเนาะ ถึงว่าเนาะ ดอกมันติละ โอ้ย แต่อ่อนซ้อนแฮง เห็ดหยังพ่อ มันมีเห็ดปวกอยู่บ่ โอ้ เห็ดละโงก เห็ดละโงกมันอยู่พี้ มันสามารถอยู่พี้ มันคือบ่มีเห็ดปวกล่ะ